พบกับเห็ดถอบสเปเชียล เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อันนี้เราอยู่
สวัส
เราอยู่กับอ่าเขาเรียกว่ารุ่นชำนาญการพิเศษเลยนะครับสำหรับท่านนี้นะครับอ่าท่านแดงนะครับ ท่านแดงนี่ไปลงทุนไปลงทุนซื้อหมวกมาใหม่ อันนี้กี่บาทนะอันนี้กี่บาท
ห้าสิบบาท
หมวกห้าสิบบาทนะครับ จากธุรกิจเห็ดถอบของเขาเมื่อ
สิบบาท
อันนี้อีกยี่สิบบาทอ่าธุรกิจเห็ดถอบเขาเกิดเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้ทำเงินไปแล้วเท่าไหร่ประมาณ
พันสอง
ทำเงินไปแล้วพันสองร้อยบาทนะครับอ่ามาลงทุนนี้เพิ่มมาใหม่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปซ่อ
สามวันพันสอง
นี่ต้องบอกเลยนะว่าสามวัน <laughs> สามวันพันสองอ่ะโอเค ขอให้พรุ่งนี้ดวงดีนะทุกคน เออ และตอนนี้ทุกท่านพบกับรายการ ไอแอมภูกิจ News นะครับอ่าผมจะมาติดตามราคาเห็ดถอบณวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ในช่วงเห็ดถอบวิกฤตนะครับสำหรับนักรบตะขอเหล็กนะครับเห็ดถอบอ่าด้านหลังผมนี้ก็เป็นนักรบเห็ดถอบตะขอเหล็ก ชื่อว่าพี่ล่านะครับอ่าพี่ล่าครับตอนนี้เห็ดถอบอ่าในย่านนี้บ้านทาเนี่ยตอนนี้ลิตรละเท่าไหร่ครับพี่ล่าครับ
มาร้อยห้าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
อันนี้คุณบอกผมแล้วเพราะวันนั้นคุณบอกผมว่าคุณซื้อมาร้อยเดียว
นั่นพี่น้อง
อ๋อนั่นพี่น้องใช่ไหมฮะร้อยเดียวฮะอ๋อตอนนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าซื้อแบบ
เดี๋ยวมันออกใหม่มันหนุ่มอยู่
มันหนุ่มอยู่ขึ้นราคาละ
ขึ้นแล้ว
อ๋อร้อยห้าสิบนี่คือราคามาตรฐานละ
คือในบ้าน
อ๋อในบ้าน
ถ้าเขา ถ้าเขามาขายกลางพวกร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบอ่าเกมไฮขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วพรุ่งนี้คุณจะไปหาอีกไหมครับพรุ่งนี้
ไปไปไป
อ่าเมื่อวานอดนะครับเมื่อวานได้เท่าไหร่
เมื่อวานไม่ได้ไป
เมื่อวานไม่ได้ไปอธิบอยได้สองลิตรเหรอ
วันนั้นนะกะ
วันนั้นได้สองลิตร
ซี่ซี่ซื้อเอานะกะ
<laughs> วันนั้นไปซื้อมานะครับ <laughs> สองลิตร <laughs> อันนี้ก็เป็นนักรบตะขอเห็ดถอบนะครับที่ที่ออกไปล่าเห็ดถอบนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ด้านในบ้านว่าไม่รู้ว่าวันนี้มันจะราคาไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ก็พรุ่งนี้ก็จะมีการไปเซอร์เวย์กันอีกแล้วพรุ่งนี้น่าจะเต็มดอยเพราะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับโอเคฮะตอนนี้ผมเดินทางมาที่บ้านสีป้านนะครับอันนี้คือร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดของย่านนี้นะครับเพราะว่ามีร้านเดียวนะครับเราจะสอบถามคุณพบนะครับ ซี อี โอ ร้านค้าที่นี่นะฮะว่าตอนนี้เห็ดถอบที่เนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ
ลิตรลิตรลิตรละ
ประมาณลิตรร้อยหกสิบหรือร้อย
แปลงหรือพูดไปสิบบาท
หรือร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย
อ๋อร้อยหกสิบหรือว่าร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาอยู่ๆกันเลยนะครับสำหรับบ้านทานี่ก็ราคาประมาณนี้แล้วฮะเห็ดถอบที่แช่ไว้ในตู้เย็นนี่กินเสี่ยงหรือยังครับ
ยังเลย
เหลือแค่กี่ลิตร
เหลือลิตรหนึ่ง
เหลือลิตรอยู่ <laughs> อดเหงาไอ้แบบไปไปซ่อแล้วเนาะติดนิ่มไปแล้วเนาะ ติดนี่ของติดนี่ของไปแล้วเนาะ
ได้ยินได้เลยว่าไปพูกกัน
น้าแดงอย่าไปอำละโอ้โหสุดยอดจริงฮะยังจะไปอีกอยู่นะครับตอนเนี้ยโอเค
ไปพูก ไปไวไวหู้นะ
โอเคก็เทียบราคากันเอาเองนะครับบนดอยเมื่อกี้ก็ร้อยห้าสิบมารูปนี้ก็ร้อยหกสิบแพงไปสิบบาทนะเอาอยู่ที่ต่อรองนะโอเคฮะ และสิ่งที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับตรงนี้ก็คือจุดที่ สร้างงานขึ้นมานะครับนั่นก็คืองานที่ว่านี้ก็คือ ขอเกาะนะครับเห็ดถอบนะครับนี่คือการรังสรรค์ผลงานจาก พ่อตาผมเองนะครับนี่ฮะด้วยเศษเหล็กต่างๆที่มีอยู่นะครับทั้งใบตัดใบเจีย ปั๊มลมนะฮะก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆนี่ออกด้วยนะครับ อันนี้คือเขาเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับการทำขอเกาะเห็ดถอบนะครับนี่ฮะ ทำไมต้องเป็นขอเกาะแบบนี้นะครับเพราะว่า บางคนที่เข้าไปเซาะเห็ดถอบแล้วเนี่ยนะครับไปใช้ปากในการขูดนะครับ คือปากก็คือ เป็นทัพพีครับทัพพีเอาไปเคาะเคาะเคาะอย่างเงี้ยคือ มันไม่อดครับทัพพีเนี่ยมันไม่อดเวลามันไปเจอถ้าเป็นดินแบบเนี้ยเป็นแบบ อย่างเงี้ยมันเคาะใช้ปากเคาะได้นะครับแต่ถ้าเป็นใบหินนะครับเป็นก้อนหินน่ะ ก้อนขนาดนี้ขนาดนี้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันเอาไปเคาะปุ๊บเนี่ย ปากมันจะบ้างนะครับแล้วมันก็จะเหลวนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นมาตรฐานสากลของ ย่านนี้นะครับหรือว่านักรบตะขอเหล็กทุกท่านเนี่ยเขาก็จะมีกันอย่างนี้ฮะ บางคนนี่เป็นสแตนเลสเลยนะครับเอ่อเป็นขอเกาะสแตนเลสเลยนะครับ ก็คือว่านั่งเคาะอย่างนี้ฮะเวลามันเจอบะหินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอดนะครับมันก็จะไม่หลุนะครับแล้วก็เบาด้วยพยายามเอาเบาๆนะครับนี่ก็เป็นอ่า เหล็กอ่า ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรราวตากผ้าเก่านะครับเนี่ย บางมากเลยครับคนที่ออกได้นี่ต้องมีใจที่เปลี่ยนนะครับอ่ามันจะต้องเปลี่ยนพอตัวนะครับคือ คำว่าเปลี่ยนเนี่ยคือต้องละเอียดหน่อยนะครับต้องใจนิ่งๆหน่อยครับเพราะว่า ถ้าเราออกด้วยการใช้ไฟแรงๆเนี่ยมันจะโพ้นะครับมันจะโพ้เป็นรูเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้น มันต้องใช้เทคนิคอ่าในการเชื่อมที่ ที่ละเอียดหน่อยนะครับมันคือศิลปะอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นไหม ตะขอนี่ก็จะบ่งบอกว่าเออเนี่ยเราเป็นนักรบเห็ดถอบของแท้นะครับเรามีตะขอแต่ถ้าใครที่ยังใช้อ่าเป็นอ่าปากนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูปากแล้วกันนะครับว่า ปากมันเป็นยังไงนะฮะ สำหรับนักรบเห็ดถอบบางคนที่ยังใช้ปากอย่างเงี้ยฮะเนี่ยซื้อซาวบาทเนี่ยแต่ก็เอามาได้ครับสำหรับคนที่จะไปลองเคาะดูนะครับก็จะเอาปากเนี่ยไปเคาะเคาะเคาะอย่างเงี้ยครับเนี่ย แต่มันจะหลุนะครับผมบอกเลยมันบางบางนะครับอย่างเงี้ย มันเคาะเคาะดินได้นะครับแต่ถ้าเคาะโดนหินโดนอะไรเงี้ยมันก็จะแตกนะครับก็ไม่เป็นที่นิยมนะครับสำหรับ ของแต้นะครับของแต้เขาจะไม่ใช้ปากกันนะครับเขาจะใช้ตะขอนะฮะ อ่าและในตู้เย็นนะครับของนักรบตะขอเห็ดถอบนะครับซึ่งเป็นตู้เย็นของแม่เมียผมเองนะครับเขาจะเอา มาไว้ฟริตไว้นะครับ มาดูว่า นี่ฮะในตู้เย็นเขามีสต็อกอยู่นะครับนี่ที่ท่านเห็นนี่คืออ่า เห็ดถอบนะครับนี่ฮะทำการอ่าฟรีซอ่าไปต้มแล้วก็ ทำการ ซุปแพ็คแบบสุญญากาศนะครับดูดแล้วก็แพ็คเข้าไปเลยนะฮะเป็นแพ็คเป็นแพ็ค อ่าหลายคนเห็นก็อาจจะข่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าเขาอ่า เขาไปเซาะมาคนเดียวนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมเนี่ย แพ็คอ่าอาจจะไม่สูญอากาศนะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาทำเองนะฮะเนี่ย ซองเนี่ยมีหลายแพ็คเลยนะครับคือจะเรียงไว้เก่ากับใหม่ ยังไงเดี๋ยวผมเรียงคืนก่อนเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนนะครับว่าอันไหนเก่าอันไหนใหม่เดี๋ยวเขาจะไม่รู้นะครับนี่ฮะ นี่ก็แพ็คกินไว้เป็นปีๆได้เลยนะฮะเนี่ยเอออ่ะ ให้ดูนะสำหรับใครที่ไปเซาะเห็ดถอบมานะฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะโอเค